สวัสดีค่ะ ต่อจากนี้ไป พบกับธรรมบรรยายเรื่องลักษณะของบุคคลสี่ประเภท ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่ หาได้อยู่ในโลก สี่จำพวก อย่างไรเล่า สี่จำพวกคือ กายออกแต่จิตไม่ออก กายไม่ออกแต่จิตออก กายก็ไม่ออก จิตก็ไม่ออก กายก็ออก จิตก็ออก ทีนี้มาดูบุคคลสี่จำพวก ว่ามีมีรายละเอียดกันอย่างไรบ้างนะคะ บุคคลที่หนึ่ง กายออกแต่จิตไม่ออก หมายความว่า กายออกไปอยู่ในเสนาสนะที่สงบสงัด แต่ยังหมกมุ่นในกาม คือกามวิตก ยังมีความพยาบาทในจิตยังละไม่ได้ พยาบาทวิตกคือยังมีความคิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นอยู่ มีวิหิงสาวิตกคือยังมีจิตที่ไม่ออกจากสิ่งเหล่านี้ จิตไม่เพียรหรือพยายามที่จะละกิเลสถึงไปอยู่ป่าเขาก็ไร้ประโยชน์ บุคคลที่สองคือบุคคลที่กายไม่ออกแต่จิตออก คือไม่ได้ไปอยู่ในเสนาสนะที่สงัด เช่นไม่ได้ออกธุดงค์ ไม่ได้อยู่ตามวัด ตามป่า ตามเขาหรือตามถ้ำ แต่มีปริยัติมีความรู้ไว้คอยรู้ทันกายรู้ทันจิต ได้มีสติรู้ทันกายรู้ทันจิตในการออกบวช ชอบชีวิตสงบ เนกขัมมะวิตก ไม่มีความพยาพยาบาทในใจละได้ อัพยาบาทวิตก และละความคิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นอยู่ อวิหิงสาวิตก จิตได้เพียรออกจากสิ่งเหล่านี้แม้ ไม่ได้ไปอยู่ในป่าอยู่เขาก็ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ส่วนบุคคลประเภทที่สามคือกายก็ไม่ออกจิตก็ไม่ออก พวกนี้หนักหน่อยคือพวกที่บวชมา เปลืองผ้าเหลือง สึกมาก็เปลืองผ้าลาย พวกนี้มีแต่สะสมกิเลส พวกที่ไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ก็ออกออกบวชหรือมีสาเหตุอื่นมากมาย พวกที่บวชแสวงหาลาภสักการะ พวกนี้เรียกว่าทำลายศาสนา เพราะการกระทำของเขานั้น ทำให้ผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีศรัทธาทำให้ผู้ศรัทธาแล้วเสื่อมศรัทธาเป็นต้น ส่วนบุคคลประเภทที่สี่ก็คือกายก็ออกจิตก็ออกเป็นอย่างไร คือบวชเข้ามาในพระธรรมวินัย คือเห็นว่าการอยู่ครองเรือน เป็นทางมาแห่งธุลีออกบวชดีกว่า เพื่อทำให้สิ้นสุดแห่งทุกข์ เห็นความจริงของกายของใจ คือกายออกสู่ความสงบ หาอาสนะที่สงัด เด็ดเดี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวกับลาภยศสักการะสรรเสริญ มุ่งหาความสงบจากการปฏิบัติ มุ่งหาความสุขจากเนกขัมมะ จบการบรรยายค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ